สวัสดีค่ะ Lisa กับ True ID วันนี้ค่ะ งานแฟนมีตนะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่ไอคอนสยาม โดยลุคในวันนี้คือน้องก็มาในธีมแดงดำนะคะ ซึ่งเสื้อโบใหญ่เปิดไหล่สีแดงก็คือถูกอกถูกใจแฟนๆ มากเวอร์ แล้วก็สำหรับบทบาทหน้าที่ของพิธีกรในวันนี้เนี่ย ก็ตกเป็นของดีเจนุ้ยนะคะ ซึ่งการถามตอบคำถามกับน้อง Lisa ก็คือ flow ลื่นไหลดีมากค่ะ ตบมุกกันแบบโบ๊ะบะเลยทีเดียวเชียว โดยน้องเองก็ได้พูดคุยนะคะ แล้วก็ตอบคำถามหลายคำถามเลยนะในงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นถ้าให้ไปเที่ยวได้หนึ่งที่น้องเองจะเลือกไปที่ไหน ซึ่งน้องก็ตอบนะคะว่าจะเลือกไปประเทศอียิปต์ค่ะ เพราะว่ามันดูน่าสนใจลึกลับดี เลยอยากรู้ว่าสรุปเอเลี่ยนเนี่ยสร้างหรือใครสร้างกันแน่ เออ แล้วเมื่อดีเจนุ้ยถามต่อนะคะว่าถ้า Lisa มีพลังวิเศษเนี่ยได้อย่างหนึ่ง Lisa อยากมีพลังอะไร ซึ่งน้องก็ตอบว่าหนูอยากวาร์ปไปไหนมาไหนได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้บินบ่อยมาก หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงบนเครื่องบิน คือมันนานเกินไปนะคะ พร้อมกับปิดท้ายให้แฟนๆได้ชื่นใจว่า อีกอย่างหนูอยากวาร์ปกลับมาไทยบ่อยๆด้วยค่ะ เพราะว่าคิดถึง อ่ะ แล้วก็เมื่อดีเจนุ้ยถามว่า Lisa รู้สึกยังไงบ้างที่ชุดไทยกับชฎาก็คือโซเอาบ่อยมาก เพราะว่าคนใส่ตาม Lisa ใน เอ็ม วี กันหมด ซึ่งน้องก็ตอบนะคะว่ามันเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆของหนูจริงๆ ที่เราได้ใส่ชุดไทยใน เอ็ม วี ของเรานะคะ แล้วทั่วโลกก็ได้เห็น หนูภูมิใจ ภูมิใจจริงๆค่ะ แล้วก็แฮปปี้มากๆเลยที่ทุกคนชอบด้วยนะคะ อาจากนั้นก็มีคำถามอีกนะคะว่าน้องชอบไปเที่ยวที่ไหน ซึ่งน้องก็ตอบว่าหนูชอบเที่ยวทะเลค่ะ ชอบใส่บิกินี่ด้วย แต่ว่าไม่ค่อยกล้าลงรูปนะคะ เขิน แล้วก็กลัวคุณแม่จะว่าค่ะพร้อมกับหัวเราะยกใหญ่นะคะ และนอกจากนั้นค่ะ น้องก็ได้บอกความรู้สึกนะคะ ที่ได้ไปแสดงเป็น headliner ที่งานเทศกาลดนตรีโคเชล่าที่ผ่านมาด้วย โดยน้องเนี่ยได้แสดงความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คือหนูก็เคยไปมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวทีเล็กๆ ที่เราก็รู้สึกภูมิใจที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่คิดนะคะว่าเขาจะให้โอกาสกับพวกเราอีกครั้งในเวที headliner ซึ่งเอเชียไม่เคยได้เวทีนี้มาก่อน ซึ่งหนูก็คือดีใจมากๆ ฝันเป็นจริงสักที แล้วหนูก็คืออยากกลับไปอยู่แล้วด้วย แล้วเขาเองก็ให้โอกาสพวกเราจริงๆค่ะ แล้วก็เมื่อ Lisa รู้ว่ามีแฟนๆบางคนตามไปเชียร์ที่โคเชล่ามาด้วย ตัวน้องก็เลยลุกยืนขึ้นปุ๊บแบบนี้เลยนะคะ พร้อมถามว่าจริงปะ จริงปะคะเนี่ย ไปดูวิกไหนคะ อ่ะก็เป็น react ที่แฟนๆชอบกันมากนะคะ กับ react นี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีช่วงเวลาที่น้องเล่นเกมอีกนะ บอกเลยค่ะว่าถ้าเล่นเกมแล้วยังจะสวยขนาดนี้ แฟนๆอย่างเราจะอยู่ยังไงไหวคะ อ่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เดี๋ยวไปฟังบรรยากาศแล้วก็เสียงของน้อง Lisa กันต่อเลยค่ะ
ได้ดีมากจนเกมแฮงก์ไปเลยฮะ
ลีโอเหรอ
Lisa ถูกเหรอ
ให้หนูถูกเถอะค่ะ
โอเค พี่จะตอบให้
โอเคค่ะ
ทีมงานผิด
อ่ะ
แต่ Lisa ถูกฮะ แก้เดี๋ยวนี้เลยฮะ มีเจ็ดไม่เจ็ดชิ้นไม่ใช่ครับ มีทั้งหมด
แต่
แปดชิ้น ดูยังไงมีเจ็ดชิ้น
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
<laughs> โอเค ตบมือให้ Lisa สิฮะ โธ่
โอ้เนี่ย
ทำไมถึงอยากไปอียิปต์เพราะอะไรฮะ
อ่ารู้สึกว่ามันน่าสนใจอ่ะมันน่าสนใจแล้วแบบทำไมมันถึงมีสิ่งนี้ขึ้นมานะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเนาะ
คือเราเหมือนแบบมันอยากรู้อยากนะอยากค้นหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือที่ของประวัติศาสตร์อะ
อืมมันแบบมันน่าสนใจจริง
ใช่ไหมฮะ เขาสร้างมาได้ยังไงแบบนี้
ใช่แล้วก็แบบเวลาหนูไปพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อโซนที่จะไปโซนแรกก็คืออียิปต์เลย
อ่าแสดงว่าชอบความลึกลับ
คือเราชอบ ใช่เราชอบมาก
ใช่ไหม
สรุปเอเลี่ยนเขาสร้างหรือใครสร้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่อง
อืมอยาก warp ได้ค่ะแบบ warp ไป warp มาอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่เพราะช่วงนี้แบบบินเยอะก็เลยรู้สึกว่าแบบสิบสองชั่วโมงหกชั่วโมงในเครื่องบินนี่แบบว่า
มันนานเกินไป
<laughs> ใช่แล้วก็แบบอยาก warp กลับมาไทยบ่อยๆด้วยค่ะคิดถึง
ดีไหมฮะถ้า Lisa warp ได้ เพราะว่าอะไร
คิดถึง
จะได้กลับมาบ่อยๆแฟนๆคิดถึง
โอ้ยคิดถึง
นะ Lisa
ได้ค่ะ
ขอให้มีพลังนี้เลยวันนี้โอมเพียง ชุดไทยชฎาก็คือโซเอาตลอด
จริงเหรอ จริงเหรอคะ
ใช่
อ๋อโอเค
รู้สึกไงบ้าง
อ๋อมันเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆของหนูที่แบบว่าเราได้ใส่ชุดไทยใน เอ็ม วี ของเราแล้วแบบทั่วโลกได้เห็นอะไรเงี้ย <laughs> โอ๊ยจะร้องไห้ภูมิใจค่ะภูมิใจจริงๆแล้วก็แบบอืม happy มากๆค่ะที่ทุกคนชอบก็คือตอนนั้นคือเป็นเวทีที่เอ่อเล็กกว่าเป็นเวทีเล็กๆที่แบบที่เราก็ภูมิใจที่สุดแล้วอะแต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะให้โอกาสนั้นกับพวกเราอีกครั้งแล้วมันเป็นเวทีที่เป็น headliner ที่เอเชียไม่เคยได้คือดีใจมากใช่เป็นแบบเหมือน such a dream อะค่ะแบบเฮ้ย dream come true ว่าแบบเออเราอยากกลับไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาให้โอกาสนั้นจริงปะจริงปะคะเนี่ยไปดู week ไหนคะ
พี่อยากรู้
ว้าชอบเที่ยวทะเลค่ะชอบใส่บิกินี่
อ่า
แต่ไม่กล้าลงอะ แต่ไม่ค่อยกล้าลงเขิน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณแม่ว่า
แป๊บนึงนะ พี่ขอจัดการตัวนี้ก่อนนะ
ได้ค่ะ
ใจเย็นๆ